เปิดผลงานละครใหม่ของนางเอกช่อง 7 ในปี 67 มาเริ่มกันที่นางเอกตัวแม่ อ้ำพัชราภา นานทีปีหนเราถึงจะได้รับชมผลงานของเธอ ถ้าเธอตัดสินใจรับผลงานใหม่เมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ทันที ที่สาวริธิสา ปี 67 เตรียมรับชมถึง 2 ผลงาน ในรอยทราย เล่ห์ร้ายเกมลวง นาวทิสานาถ ณ ตอนนี้ยังเรียนต่ออยู่ที่ต่างประเทศ ก็คงจะอีกสักพักเลย ถึงเราจะได้ดูผลงานใหม่ของเธอ เปรี้ยวทัศนียา ปี 67 เตรียมรับชม เล่ห์ร้ายเกมลวง ฮาน่าลีวิท ผลงานใหม่ในปี 67 มีทุกอนุฤทัย เล่มายุรา แคทซอนย่า นานๆทีเธอก็จะรับงาน แถมตอนนี้ยังเตรียมตัวเป็นคุณแม่อีก ก็คงจะอีกสักพักใหญ่ๆเลย ถึงเราจะได้ดูผลงานใหม่ของเธอ มุกดา ปี 67 เตรียมรับชม ไฟน้ำค้าง ถ้าเกิดมีมาเพิ่ม ก็ทำคลิปอัปเดตให้ทันทีเลย พิงพลอยประภาวดี ปี 67 ผลงานแน่นมาก เตรียมรับชม แผนลวงบ่วงมารยา เมืองแก้ว และกุหลาบเล่นไฟ ปูเป้เกษริน ในปี 67 เตรียมรับชม ปนเหนือเมฆ กุหลาบเล่นไฟ พระพายลมิดา ผลงานใหม่ในปี 67 ภูเขาเงาพยัคฆ์ การณัฐชา ผลงานใหม่ในปี 67 มีลางปริศนาและเงากามเทพ สกาย ปีหน้ามี 2 ผลงาน ในรอยทราย และคุณแม่แก้ขัด เมเมธัญวี ผลงานใหม่ปี 67 ฟ้าพยับ เนยประภาดา ตอนนี้พร้อมกลับมารับงานแล้วนะคะ แต่จะมีเมื่อไหร่ต้องรอติดตาม การ์ตูนนัชชา ผลงานใหม่ปี 67 รักร้ายสายลับ แอนนากึก ผลงานใหม่ปี 67 เล่มายุรา เจนนี่ชยิสลา ผลงานใหม่ปี 67 คนกล้าท้าชน เกตพัสสิตา มีรอยรักรอยบาปและมรกตสีลุง ชิงชิงคณิษฐาผลงานใหม่ในปีหน้าก็มี ลูกผู้ชายหัวใจเพชร ขวัญล่า และเล่ห์ร้ายเกมลวง พีพีพัชยา ผลงานใหม่ในปีหน้าก็มี ละอองเทศ คนกล้าท้าชน มะเหมี่ยวพรชดา ผลงานใหม่ในปีหน้าก็มี คุณแม่แก้ขัดและสองทรนง ปิ่นชลินพร ผลงานในปีหน้าก็มี รอยรักรอยบาปและร้ายเดียงสา จีนเชอตินนาลา ผลงานในปีหน้าก็มี กุหลาบเล่นไฟ และเลดี้ทุ่งกระบือบาน แจมมี่ปณิชดา ผลงานใหม่ในปีหน้าก็มีดวงใจเจ้าป่า แกมยานิสา ผลงานใหม่ในปีหน้าก็มีไฟน้ำค้าง เจด้าสรัญญา ผลงานใหม่ปี 67 แผนลวงบ่วงมารยา มิ้นท์พรชิวา ผลงานใหม่ก็มีภูเขาเงาพยัคฆ์ สมายศศินา ผลงานใหม่ในปี 67 ก็มีทุกอนุฤทัยรับเชิญ ลางปริศนา และลูกผู้ชายไม้ตะพด มิ้นท์ชีเศรษฐนันท์นางเอกน้องใหม่ที่งานแน่น ปีหน้าก็มีรักซ่อนรถ แม่จอมขวัญ และดุดเล่ดาวลวง คลิปนี้ก็คือการอัปเดตผลงานละครใหม่ของนางเอกช่อง 7 ที่เราจะได้ดูกันในปี 67 คุณรอดูผลงานของนางเอกคนไหนอยู่ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน หากคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วย คลิปนี้อัปเดตผลงานใหม่เฉพาะณวันที่เราทำคลิปนี้เท่านั้นนะ ก็ยังเหลืออีกเดือนนึง ช่อง 7 อาจจะเปิดโผมาเพิ่มก็ได้ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกที คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย